แค่นี้ค่ะเพื่อนๆดอกแคเนาะ เดี๋ยวไปปลูกอีกต้นหนึ่งนะคะอีกต้นหนึ่งเนาะ ปลูกสองต้น โอ้เสียงจิ้งหรีดดังมากเลยเนาะ เดี๋ยวมาจะเอาไป ไว้ตรงนี้นะ กดนิดนึง ไม่ต้องรดน้ำเพราะว่าฝนตกทุกวันเลยเพื่อนๆนี่นะยายมาจะพาไปดูต้นที่โตแล้วเนาะ ต้นนี้โตแล้ว รากเขา คือแบบว่าขยายออกนิดนึงเนาะ กันนะคะทุกคน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาปลูก ดอกแคนะคะทุกคน ดอกแคเนาะเพื่อนไม่ต้องขุดนั่นมากเนาะ เอาลงดินเลยค่ะนี่ ดอกแคเนาะ ยายไม้เอามาจากต้นใหญ่เนาะต้นแม่เขาเม็ดร่วงลงเพื่อนๆเม็ดร่วงแล้วคราวนี้เขาเกิดเนาะ เกิดต้นเล็กอ่อนๆแล้วคราวนี้ยายไม้ก็เลยเอามาใส่ถุงดำไว้เนาะ ใส่ถุงดำให้เขา นะคะวันนี้ อีกต้นนึง เราเอาลงไปเลยทุกคน ทำให้ต้นเขาตรงๆเนาะ แล้วก็ เดี๋ยวไปดูด้วย ตรงนี้นะ เพื่อนไม่ต้องขุดนั่นมากเนาะ เอาลงดินเลยค่ะนี่ ดอกแคเนาะ ยายไม้เอามาจากต้นใหญ่เนาะต้นแม่เขาต้นดอกแคกำลังงามเลยเนาะ ยายไม้จะปลูกสองหลุมนะคะเพื่อนๆสองต้นเนาะ มาปลูกด้วยกันนะคะทุกคน ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ โอ้เสียงจิ้งหรีดดังมากเลยเนาะ เดี๋ยวมาจะเอาไป ไว้ตรงนี้นะ นะคะวันนี้ ต้นนี้ เราเอาลงไปเลยทุกคน ทำให้ต้นเขาตรงๆเนาะ แล้วก็ รากเขา คือแบบว่าขยายออกนิดนึงเนาะ นะคะวันนี้ ต้นนี้ เราเอาลงไปเลยทุกคน ทำให้ต้นเขาตรงๆเนาะ แล้วก็ เดี๋ยวจะออกจากถุงนะคะเพื่อนๆ นะยายไม้เอามาปลูกได้หลายวันแล้วเนาะ นี่ค่ะ โตแล้วต้นนี้ กำลังงามเนาะ นะยายไม้เอามาปลูกได้หลายวันแล้วเนาะ นี่ค่ะ โตแล้วต้นนี้ กำลังงามเนาะ นี่ค่ะ สองต้น แค่นี้ค่ะเพื่อนๆดอกแคเนาะ เดี๋ยวไปปลูกอีกต้นหนึ่งนะคะอีกต้นหนึ่งเนาะ ปลูกสองต้น กดนิดนึง ไม่ต้องรดน้ำเพราะว่าฝนตกทุกวันเลยเพื่อนๆนี่นะยายมาจะพาไปดูต้นที่โตแล้วเนาะ ต้นนี้โตแล้ว ตรงนี้นะ รากเขา คือแบบว่าขยายออกนิดนึงเนาะ เม็ดร่วงลงเพื่อนๆเม็ดร่วงแล้วคราวนี้เขาเกิดเนาะ เกิดต้นเล็กอ่อนๆแล้วคราวนี้ยายไม้ก็เลยเอามาใส่ถุงดำไว้เนาะ ใส่ถุงดำให้เขาเม็ดร่วงลงเพื่อนๆเม็ดร่วงแล้วคราวนี้เขาเกิดเนาะ เกิดต้นเล็กอ่อนๆแล้วคราวนี้ยายไม้ก็เลยเอามาใส่ถุงดำไว้เนาะ ใส่ถุงดำให้เขาแค่นี้ค่ะเพื่อนๆดอกแคเนาะ เดี๋ยวไปปลูกอีกต้นหนึ่งนะคะอีกต้นหนึ่งเนาะ ปลูกสองต้น ต้นดอกแคกำลังงามเลยเนาะ ยายมาจะปลูกสองหลุมนะคะเพื่อนๆสองต้นเนาะ มาปลูกด้วยกันนะคะทุกคนนี่คือหลุมนะ หลุมเขานะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายมายมาปลูก ดอกแคนะคะทุกคน ดอกแคเนาะ นี่ค่ะ สองต้น เนาะ นี่ค่ะ สองต้น รากเขา คือแบบว่าขยายออกนิดนึงเนาะ คือหลุมนะ หลุมเขานะคะ โตแล้ว วันนี้แค่นี้นะคะ แค่นี้ค่ะเพื่อนๆ ดอกแคเนาะ เดี๋ยวไปปลูกอีกต้นหนึ่งนะคะ อีกต้นหนึ่งเนาะ ปลูกสองต้น คือหลุมนะ หลุมเขานะคะ ผมไปเลย เราต้องปลูกหน้าฝนเนาะเพื่อนๆเนาะ เพราะว่าดินเขาชุ่มเนาะ ดินเขาชุ่มเราจะทำให้เขาติดง่ายนะคะ วันนี้ อีกต้นนึง เราเอาลงไปเลยทุกคน ทำให้ต้นเขาตรงๆเนาะ แล้วก็เอาเนาะ นี่ค่ะ สองต้น ตรงนี้นะ เพื่อนไม่ต้องขุดนั่นมากเนาะ เอาลงดินเลยค่ะนี่ ดอกแคเนาะ ยายมายเอามาจากต้นใหญ่เนาะ ต้นแม่เขาเนาะ นี่ค่ะ สองต้น เอาเนาะ นี่ค่ะ สองต้น เดี๋ยวจะออกจากถุงนะคะเพื่อนๆ โตแล้ว วันนี้แค่นี้นะคะ ตรงนี้นะ นี่คือหลุมนะ หลุมเขานะคะแค่นี้ค่ะเพื่อนๆดอกแคเนาะ เดี๋ยวไปปลูกอีกต้นหนึ่งนะคะอีกต้นหนึ่งเนาะ ปลูกสองต้น โอ้เสียงจิ้งหรีดดังมากเลยเนาะ เดี๋ยวมาจะเอาไป ไว้ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ